ยุคนี้ใครว่าวิศวกรรมยานยนต์คือแค่เครื่องยนต์คือพลาดอ่ะ เดี๋ยวนี้โลกเขามาไกลแล้ว มีทั้งรถไฟฟ้า รถอัจฉริยะเต็มไปหมด เทคโนโลยีก็โหดมาก แล้วรู้ไหม ประเทศเรากำลังจะเป็นศูนย์กลาง EV ของอาเซียนเลยนะ ตอนนี้บริษัทใหญ่ๆ ต้องการวิศวกรสายนี้เยอะมาก ส่วนมอเตอร์สปอร์ตก็ไม่ใช่แค่แข่งรถ แต่เป็นสนามฝึกวิศวกรตัวท็อปที่ได้ลองของจริง ใครชอบ tech ชอบรถ ชอบความล้ำ ต้องวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ตม.รังสิต เพราะมันไม่ใช่แค่อนาคตแล้วอ่ะ มันคือตอนนี้เลย สวัสดีครับ ผมกล้าว
ผมเตอร์ครับ นักศึกษาสาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ตครับ วันนี้พวกผมจะพามาแนะนำสาขาครับผม
มาดูกันว่าสาขาเรามีดีอะไร
เรามีสาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ต เรามีอาจารย์ผู้สอนจบคุณวุฒิยานยนต์และเครื่องกลตรง ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรามีการพานักศึกษาไปเยี่ยมชมศูนย์ซ่อมบำรุงยานยนต์และทีมแข่งในวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับประเทศ เช่น ทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing ทีมแข่ง Porsche AAS ทีมแข่ง Bendix ศูนย์บริการ Benz AMG ศูนย์บริการ Benz ราชครู Toyota Racing Development ฝ่ายยานยนต์ไฟฟ้าเบนเล่ ฝ่ายยานยนต์ไฟฟ้า Porsche เรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ เช่น ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีคุนหมิงจากประเทศจีน ด้านยานยนต์สมัยใหม่ และยานยนต์ไฟฟ้า ความร่วมมือกับ Jönköping University จากสวีเดน ด้านการออกแบบโครงสร้างรถยนต์ และการแข่งขันโซลาร์คาร์ กระบวนการเรียนการสอนสาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ต เรียนจริง จับจริง เข้าใจจริง แข่งจริง เรียนจริง สาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ต เราเรียนรู้เกี่ยวกับระบบยานยนต์สมัยใหม่ รวมถึงยานยนต์ไฟฟ้า และการใช้เชื้อเพลิงทางเลือก เช่นไฮโดรเจน เชื้อเพลิง LPG และเอทานอลในยานยนต์ เราเรียนรู้หลักอากาศพลศาสตร์ของรถยนต์ เรียนรู้ระบบควบคุมยานยนต์ การติดต่อสื่อสารระหว่างกล่อง ECU และเครื่องยนต์ เราเรียนรู้วัสดุที่ใช้ทำรถยนต์และเครื่องยนต์ เราเรียนรู้การทำทีมแข่งและงานด้านมอเตอร์สปอร์ต จับจริง เราได้จับชุดทดสอบแรงม้าและแรงบิดของเครื่องยนต์จริงๆ เราได้ทดสอบการอ่านค่าสัญญาณจากกล่อง ECU ผ่านออสซิลโลสโคปจริง เพื่อให้เห็นสัญญาณการฉีดเชื้อเพลิง สัญญาณต่างๆ ของเครื่องยนต์ในระบบควบคุมยานยนต์สมัยใหม่ เราทดสอบการวัดค่าความหนืดของน้ำมันเครื่องจริง และเราได้ทดสอบการทำงานของระบบควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าของรถยนต์ไฟฟ้าจริง เข้าใจจริง เราได้ลงมือปฏิบัติด้านการออกแบบชิ้นส่วนยานยนต์ด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อวิเคราะห์หาค่าความแข็งแรงของชิ้นส่วนด้วยวิธี Finite Element เราได้เห็นกราฟสัญญาณต่างๆในรถยนต์จริงจนเราเข้าใจ เราได้เห็นการพัฒนาชิ้นส่วนยานยนต์สำหรับงานมอเตอร์สปอร์ตจริงจนเข้าใจจริง แข่งจริง พวกเรามีความร่วมมือจากทีมแข่งจริงและวิศวกรตัวจริงจากทีมเบนดิกซ์ เราได้สัมผัสบรรยากาศการเป็นวิศวกรทีมแข่งจริงๆที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
เส้นทางการประกอบอาชีพ สาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ต วิศวกรออกแบบรถยนต์หรือ Automotive Design Engineer วิศวกรเครื่องยนต์หรือ Powertrain Engineer วิศวกรควบคุมคุณภาพหรือ Quality Engineer วิศวกรวิจัยและพัฒนาหรือ R&D Engineer วิศวกรยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV Engineer วิศวกรทดสอบหรือ Test Engineer และอื่นๆอีกเพียบ
การประกอบอาชีพของศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากสาขาวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ต พี่ต้า วิศวกรทีมรถแข่งเบนดิกซ์ พี่กัน วิศวกรบริษัทเออร์ลิน พี่ป่าน เจ้าของบริษัท QD Racing จำกัด ดำเนินธุรกิจอะไหล่รถแข่งและเสื้อผ้าที่ใช้ในการแข่งรถ
ลองมาดู มาจับไขควง พวงมาลัย น็อต ที่ช็อปเราได้นะ มีพี่ๆ และอาจารย์คอยให้คำแนะนำอยู่ พร้อมจูนทุกคนให้พร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่และมอเตอร์สปอร์ต และสานฝันการเป็นวิศวกรทีมรถแข่ง
มารออยู่ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ